สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับ กับผมภาณุมาศสุขอัมพร คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ผมต้องขออนุญาต work from home นะครับทำงานอยู่กับบ้าน เพราะว่าสถานการณ์ ไวรัสโควิดที่กำลังระบาดอยู่นะครับ ก็เป็นที่รับรู้รับทราบกันดี แต่รักเมืองไทยยังคงมีเรื่องราวดีๆ ที่จะมานำเสนอนะครับ ส่วนวันนี้เรื่องราวจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น อยากให้ติดตามชมกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะวันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาคุยกันในเรื่องของโควิดนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับในประเทศไทยเนี่ยมีแต่ตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับทีนี้นะฮะแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับจะเป็นยังไงแล้วก็ความสำคัญที่ทุกคนนะครับควรจะร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตตรงนี้แล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับอาจารย์ชูศักดิ์นะครับในแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องราวในรายการวันนี้จะเป็นไงติดตามชมพร้อมผมได้เลยฮะ ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับอาจารย์ชูศักดิ์ จันทยานนท์นะครับนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะฮะอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คือต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าช่วงนี้เนี่ย ตั้งแต่เดือน2เดือนมานี้ยอดคนติดเชื้อโควิดรายวันนี่เยอะมาก
ใช่ครับ
ขยับสูงขึ้นตลอดเลย
ถูกครับ
ฮะทีนี้เนี่ยคือแน่นอนแหละว่าในถ้ามันเป็นสถานการณ์แบบนี้คนพิการได้รับผลกระทบ
แน่นอน 100% ครับ
ใช่ ทีนี้ณปัจจุบันตอนนี้ครับสถานการณ์ต้องบอกว่ามันเลวร้ายมากนะ
ครับ
เรามีแนวทางในการแก้ไขปัญหายังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่รอบที่2เนาะเราก็เริ่มทำโรงพยาบาลสนามบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธร ตอนนี้ข้อมูลที่มีในมือเนี่ยเรามีคนพิการป่วยสะสมนะ ประมาณ 600 กว่า แต่ว่ากลับบ้านไปแล้ว ก็เหลือเฉลี่ยรอบหนึ่งก็ประมาณสัก 80-100 คนนะครับ อันนี้หมายถึงคนพิการทุกประเภทเลยนะ ที่อยู่ที่บ้านวิทย์สิรินธรซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนาม
ครับ
แล้วก็บางคนก็อาการสีเขียว บางคนก็ดีขึ้นแล้วก็กลับไปกักตัวที่บ้านต่อนะรักษาตัวปกติไป แต่บางคนก็เป็นอาการสีเหลือง แล้วก็ ส่งต่อโรงพยาบาลจริงๆเข้าไปนะครับนั้นเหตุนี้ก็เลยทำให้เรามาประเมินว่า เราจะมาวางมาตรการช่วยคนพิการยังไง ก่อนที่จะตัดสินใจทำเรื่องที่เรากำลังจะทำที่จะคุยกันวันนี้ ก็มีข้อมูลว่ามีชุมชนของคนตาบอด แล้วก็ชุมชนของคนหูหนวกในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย ติดเชื้อโควิด30กว่าคนทีเดียวเลยฮะ
อืม
30กว่าคนก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยเราจะป้องกันยังไงเพราะว่าถ้าเราจะให้กักตัวที่บ้านเหมือนคนทั่วไปเนี่ยส่วนหนึ่งเขาทำได้นะครับแต่ส่วนหนึ่งทำไม่ได้เพราะว่า
อืม
เกิดที่บ้านเนี่ยบางทีสภาพแวดล้อมไม่เอื้อแล้วก็บ้านหนึ่งอาจจะมีหลายคนติด แล้วเวลาคุณหมอเข้ามารับคนติดเชื้อเนี่ยเขาจะดูตามอาการ บางครอบครัวเนี่ยคนทั่วไป ในครอบครัวเนี่ยเขาไปหาหมอแล้วแต่คนพิการอยู่คนเดียว เพราะว่ามาติดเชื้อที่หลังก็เป็นปัญหาอยู่พอสมควรก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยอย่างนั้นเราก็หารือกับราชการนะครับโดยทำหนังสือถึงกระทรวงกรมพกเรานี่แหละ
ครับ
นะครับว่าเรามาคุยเรื่องนี้กันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเรื่องที่จะคุยกันวันนี้ครับ
อืม อืม ณปัจจุบันเนี่ยครับคนพิการเนี่ยตอนนี้ที่ติดเชื้อโควิดสะสมแล้วเนี่ย กี่ท่านนะกี่รายแล้ว
ในกรุงเทพปริมณฑลอย่างที่ผมเรียนนะสะสมประมาณ600กว่าแต่ต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
ข้อมูลก็จะกระจายอยู่ตามพมจ.ของจังหวัดนะครับ
ครับอะฮะ
ถ้าที่ดูจากที่ภาครัฐรายงานเนี่ยก็น่าจะสักประมาณ1,000 กว่าขึ้นไปนะครับ1,000
ครับ
กว่าคนนี่หมายถึงมีหลายระดับนะตั้งแต่เขียวเหลืองแล้วก็บางคนก็เป็นสีแดงก็มี
อืม
ฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ จะไม่เชื่อมกันทั้งระบบเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเก็บจากที่ประชุมอะไรมาซึ่งเราก็ประเมินแล้วว่า
ครับ
worst case เนี่ยประมาณ 5% เนี่ยของประชากรเนี่ยนะครับน่าจะมีคนพิการติดประมาณนั้นสมมติ100 คนเนี่ยก็จะมีคนพิการประมาณ5 คน
5 คนครับทีเนี้ยคำถามที่ผมสงสัยอีกอันหนึ่งก็คือว่า โดยปกติณปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลมันหายากแล้ว
ใช่ครับ
ฮะคนทั่วไปเนี่ยนะฮะที่ติดโควิดทุกวันนี้คือต้องรออยู่ที่บ้านเพราะไม่มีเตียง
ค่ะ
แล้วอย่างในกรณีของคนพิการล่ะ
ก็ระบบ
เรามีเตียง เพียงพอไหมแล้วสถานที่ที่เรามันจะเอื้ออำนวยกับเราไหมกับการที่เราต้องไปอย่างบางที่เนี่ยเขาก็จะมีโรงพยาบาลสนามใช่ไหมฮะแต่ของคนพิการเองเนี่ยโรงพยาบาลสนามมันอาจจะไม่อำนวยเท่าไหร่ตรงนี้เรามีแนวทางในการแก้ปัญหายังไง
โอ้ ครับ จริงๆโรงพยาบาลสนามทั่วไปเนี่ยบางแห่งที่เขาจัดที่มีคนเยอะๆอย่างเมืองทองเนี่ย
ครับ
เขาก็มี sector ของคนพิการอยู่นะก็เข้าไปได้แต่ว่าจำนวนก็คงเป็นหลักร้อยนะครับก็อยู่ได้กันตาม
อืม
สภาพแวดล้อมนั้นๆแต่พอเรามาทำบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ยอันนี้จะง่ายขึ้นแต่ก็คล้าย
ครับ
hospital นะครับก็รับอยู่จนทุกวันนี้นะครับนั่นคือสถานการณ์ทีนี้ถามว่ายากลำบากไหมถ้าอยู่คนทั่วไปเนี่ย ก็จะมีเรื่องห้องน้ำห้องท่านี่แน่นอนตอนที่เราไปดูโรงพยาบาลสนามเนี่ยห้องน้ำเล็กไปเนี่ยเราก็เลือกที่นั้นไม่ได้นะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเล่าตัวอย่างให้ฟังห้องน้ำที่คนพิการเข้าไม่ได้เนี่ยจะกลับตัวยังไงแล้วระบบการดูแลเช่นคนหูหนวกเนี่ยมันต้องมีการสื่อสารนะแล้วถ้าเขาสื่อสารหมอไม่รู้ภาษามือจะทำยังไงมันนั่นโรงพยาบาลสนามก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีเพราะว่าพอเราทำปั๊บเนี่ยระบบเทคโนโลยีมันจะลงไปเช่นเราจะเอาล่ามเข้าไปไม่ได้เราก็ใช้
อืม
วิดีโอคอลหากันนะแล้วก็มีล่ามตู้ TTRS เชื่อมต่อกันพอระบบมันเชื่อมต่อกันได้เนี่ยคนหูหนวกก็เข้าถึง แล้วก็ทางกลุ่มพิการทางสติปัญญาออทิสติกหรือทางจิตนี่ก็เป็นปัญหานะครับเพราะเวลาติดขึ้นมาเนี่ยบางคนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มีปัญหาอารมณ์ปัญหาพฤติกรรมอย่างเงี้ยก็จำเป็นต้องมีคนที่เข้าใจผมยกตัวอย่างแค่เรื่องวัคซีนน่ะ ตอนที่เด็กกลุ่มออทิสติกหรือสติปัญญาไปฉีดวัคซีนน่ะ คุณหมอไม่ได้ฉีดคนเดียวนะต้องมีอาสาสมัครมีพี่ๆพยาบาลคอยช่วยแนะนำด้วย
ครับ อืม
3-4 คนเพราะนั้นมันก็จำเห็นให้เห็นว่าต้องมีระบบพิเศษขึ้นมารองรับนะฮะนี่คือเหตุผลและความเป็นมาเป็นไป
ครับ แล้วในกรณีที่ผู้ป่วยที่เขาแย่กว่านั้นนะที่เขาแบบต้องการแอดมิทเข้าโรงพยาบาลแล้วอะ เรามีเตียงเพียงพอไหมสำหรับคนพิการ
ผมบอกได้เลยสถานการณ์เดียวคนทั่วไปยังไงก็ไม่พออยู่แล้วเพราะนั้นเขาเลยออกแบบ2ระบบก็คือ
อืม
Home Isolation ที่ว่ากักตัวที่บ้าน
ครับ
กับเรื่องของ CI ก็คือ Community Isolation จริงๆเรื่องนี้สปสช.เขาคุยกันมาตั้ง
ครับ
2-3 เดือนแล้วล่ะแล้วตอนที่เราทำงานในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเขาก็ทดลองทำ ศูนย์พักคอยสำหรับคนทั่วไป
ครับ
ในชุมชนประมาณสัก20กว่าแห่งเท่าที่ผมจำไม่ผิด
ศูนย์พักคอยคืออะไรฮะ
แล้ว ศูนย์พักคอยก็คือเป็นศูนย์ที่ตั้งอยู่ในชุมชนเพื่อรอเตียงว่าแทนที่จะอยู่ที่บ้านเนี่ยให้มากักตัวที่นี่เพราะคุณ
อื ม ครับ
ทำโฮมไม่ได้กักตัวที่บ้านไม่ได้เพราะที่บ้านมีติดกันหลายคนแล้วห้องนอนไม่พอเพราะว่าพอติดเชื้อเนี่ยต้องแยกกันนะอย่างมีครอบครัวหนึ่งพอติดเชื้อปั๊บเนี่ย แม่อยู่ห้องหนึ่งลูกอยู่ห้องหนึ่งแต่ถ้าเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อทำไงเขาก็เลยคิดถึงเรื่อง community isolation ก็คือกักตัวในชุมชนเช่นใช้โรงเรียนใช้วัดนะฮะซึ่งเริ่มแถวคลองเตยก่อนเลยเท่าที่ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวัดสะพานแต่ว่าเขาทดลองทำเนี่ยตอนหลังเขาก็เลยเริ่มขยายเพราะว่าจำนวนผู้ป่วยเยอะขึ้น
อืม ครับ ครับ
ตอนนั้นเราก็ฝากเขาว่าถ้ามีคนพิการฝากดูด้วย แรกๆก็รับฝากกันอยู่อะแต่ตอนหลังมันเยอะขึ้นน่ะเขาก็สื่อสารว่ามันจำเป็นแล้วนะคนพิการอาจจะต้องมาคิดเรื่องนี้กันมันมาเขาเรียกว่ามันมาทำให้เราต้องเริ่มต้นตอนที่เคสคนหูหนวก30 กว่าเคสกับเคสคนตาบอดที่รอเตียงอยู่ที่บ้านแล้วไม่มีใครไปรับตั้ง 3-4 วันน่ะ องค์กรพิการก็เลยมาคุยกันว่าต้องลงมือทำกันละอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของ ศูนย์พักคอยคนพิการในชุมชน
อืม แล้วตัวศูนย์เองเนี่ยมันอำนวยความสะดวกกับคนพิการได้มากน้อยแค่ไหนอะ
เรายังไม่เคยทำนะเราเพิ่งจะเริ่มทำ ตอนที่เริ่มทำเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ ยากมากนะครับยากมากเพราะว่าคนพิการเรามีหลายประเภทเนาะ แล้วก็สถานที่เนี่ยมีความสำคัญ
ครับ
ตอนที่คุยกันครั้งแรกเนี่ยตอนนี้เราได้สำเร็จแล้วก็คือที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพเพราะว่าโรงเรียนสอนคนตาบอดเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ เป็นโรงเรียนที่มีหอพักประจำสำหรับนักเรียนตาบอดเขาก็เลยใช้ที่โรงเรียนเนี่ยเป็นศูนย์พักคอยสำหรับคนตาบอดซึ่งวันนี้ก็ไป set up กันแล้วนะฮะอาจารย์มนเทียนนายกสมาคมคนตาบอดในประเทศไทยเขาก็รับผิดชอบไป
อืม
ร่วมมือกับกรมพก.แล้วก็โชคดีที่โรงเรียนสอนคนตาบอดเนี่ยอยู่ใกล้โรงพยาบาลรามาธิบดี รามาก็มาเป็นแม่ข่ายให้นั้นหลักของศูนย์พักคอยเนี่ยทำให้เรารู้ว่าถ้าไม่มีโรงพยาบาลต้นทางเนี่ยเราทำไม่ได้
ครับ
คุณหมอก็มาดูสถานที่นะครับทางมูลนิธิช่วยคนตาบอดก็สนับสนุนสถานที่แล้วก็มีคนเครือข่ายเข้าไปช่วยกัน
อืม
นะฮะทางกองทุนสปสช.ที่เป็นหลักประกันสุขภาพก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยกองทุนจ่ายให้หมดเลยนะค่ายาค่าอาหารสามมื้ออะไรเขามีเกณฑ์อยู่ก็เตรียมระบบกันวันนี้ก็น่าจะได้เปิดประมาณต้นสิงหานี่แหละอีกไม่กี่วันตอนนี้ก็กำลังไปช่วยกันแต่ต้องมีระบบหลังบ้านฮะ
ครับ อืม
มีแอดมินนะครับมีทีมดูแลมีอาสาสมัครมีคุณหมอนะครับมีระบบสื่อสารนะครับแล้วก็ระบบส่งต่อตอนนี้เราก็เริ่มมี list ของคนตาบอดเนี่ยที่จะเข้ามาอันนี้ก็เป็นการทำศูนย์พักคอยเชิงประเด็นเฉพาะความพิการเพราะว่ากลุ่มตาบอดเนี่ยก็จะมีสภาพแวดล้อมที่ต้องจัดแบบหนึ่งใช่ไหมครับนี่พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยพอตกลงกันเนี่ย
ครับครับ
เราก็มีคำถามว่าแล้วพิการประเภทอื่นทำยังไงใช่ไหมเราก็บอกว่าตอนนี้เราครบแล้วทุกประเภทพิการเป็นโควิดกันหมด
อา ครับ
ตาหูร่างกาย <laughs> ออทิสติกสติปัญญาจิตใจ7ประเภทเนี่ยนะ LD เนี่ยเป็นกันหมดแล้วก็เลยไปคุยกับทางกรุงเทพมหานครกับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ท่านรองผู้ว่ากทมท่านสกลทีกับท่านอธิบดีสรันพัฒน์เนี่ย ก็นัดหมายเราทีแรกเราก็ไปคุยกับโรงเรียน พิบูลประชาสรรค์อันนี้ต้องขอบคุณสพฐเลยนะพอไปคุยปั๊บเนี่ยสพฐให้พื้นที่เลยแต่ปรากฏว่าพอจะลงมือทำเนี่ยทางคุณหมอมาตรวจพื้นที่
ครับ อืม
บอกว่าห้องน้ำเนี่ยไม่แอสเซทละเพราะว่าห้องน้ำเด็กนักเรียนมัธยมอ่ะเขาก็จะเป็นแถวยาวแล้วคนพิการอย่างมีวีลแชร์อย่างเงี้ยจะขึ้นไม่ได้ใช้ประโยชน์จากห้องน้ำไม่ได้แล้วก็อาคารเนี่ยพอมันเป็นอาคารเปิดโล่งเนี่ยเขาก็กลัวเรื่อง ของ การแพร่กระจายของเชื้อก็เลยต้องมาคุยกันว่าจะวางปรับระบบยังไงโชคดีที่ทางสถาบันราชานุกูลเขารับเป็นแม่ข่ายให้
ครับ
เขาก็เลยมูฟว่าไปใช้ที่โรงพยาบาลราชานุกูลไหมก็ไปดูอาคารโรงเรียนราชานุกูลเก่าซึ่งเขากำลังปิด เพราะว่าเขาไม่มีโรงเรียนในโรงพยาบาลแล้ว อาคารนั้นน่ะใช้งานได้ก็เลยย้ายไปทำที่โรงเรียนราชานุกูลหรือว่าโรงพยาบาลราชานุกูลเป็นศูนย์พักคอยสำหรับกลุ่มออทิสติกสติปัญญาแล้วก็จิตใจก็เกิดประเด็นว่าแล้วกลุ่มเคลื่อนไหวล่ะกลุ่มหูหนวกทำไง
อืมอืม
นะเราก็โชคดีอีกโชคดีจริงๆนะก็คือศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกหรือว่า APCD ที่พวกเรารู้จักกันดีเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็มีตึกฝึกอบรมอยู่เป็นคล้ายๆโรงแรมใช่ไหมฮะ ก็ยินดีนะที่จะให้คนพิการทางกายเนี่ยทำศูนย์พักคอยก็ตอนนี้กำลังวางแผนกันก็ได้โรงพยาบาล
อืม
บางแห่งเข้าไปช่วยดูตอนนี้น่าจะเป็นวชิระ
ครับครับ อาอ่า
นะครับเข้าไปดูให้
อืม
พอวชิระเข้าไปดูให้ระบบก็จะเคลื่อนแล้วเพราะฉะนั้น3แห่งตอนนี้เกิดแล้วก็คือที่สอนคนตาบอดกรุงเทพอันนั้นรามาดูที่สถาบันราชานุกูลอันนี้กรมสุขภาพจิตกับองค์กรคนพิการไปช่วยกันดูแล้วกรุงเทพมหานครลงระบบให้
ครับ ครับ
แล้วก็ทาง APCD นี่กำลัง set up กันวันพรุ่งนี้เขาจะประชุมซูมคุยกัน
อืมอืม
ทำให้ผมเห็นประเด็นว่าจริงๆศูนย์พักคอยคนพิการเนี่ยจำเป็นนะแต่ไม่ได้ทำง่าย ทีนี้ก็เหลือหูหนวกอีก แล้วหูหนวกจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ติดต่อไปที่สพฐ.อีกสพฐ.ก็บอกว่ามันมีโรงเรียนสอนคนหูหนวกในกรุงเทพ อยู่2แห่ง นะครับให้เราลองไปดูซิว่าเหมาะไหมก็วันอีกวันสองวันเนี่ยจะไปดูพื้นที่กันถ้าได้เราก็จะได้ครบแล้วตาหูร่างกาย
ก็7ประเภทครบเลย
7 ประเภทครบเลยแต่ว่าจะแยกกันอยู่คนละจุด
ครับ อืมอืมอืม
ทีนี้มันก็มีประเด็นว่าแล้วจังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดต่างจังหวัดทำยังไง
ครับ
เราก็มองไปที่โสนนทบุรีนครปฐมสมุทรปราการตอนนี้ก็มีคน offer สถานที่ให้แล้วแต่ว่ามันยังมีกระบวนการอีกนะแล้วก็ต่างจังหวัดไกลๆเลยเนี่ย อาจจะต้องไปเริ่มต้นกับพมจ.กับสาธารณสุขจังหวัดเพราะว่า เรื่องศูนย์พักคอยเนี่ยมันไม่ใช่คนทั่วไปไปอยู่นะ
อืม
ไม่ใช่คนแข็งแรงไปอยู่แต่มันต้องเป็นคนที่ติดเชื้อแล้วอะแล้วคนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยมี2แบบก็คือติดแล้วกำลังจะหายกับติดแล้วจะเป็นมากขึ้น ที่น่าห่วงก็คือพวกเชื้อนะว่าแม้กระทั่งหน้ากาก นะครับผ้าปูที่นอนหมอนอะไรมันต้องเซตใหม่หมดเลยทุกวันทุกวันต้องมีระบบเราต้องมีการคลีนนิ่งทุกรอบทุกรอบอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากพอสมควรแต่เท่าที่เราได้รับคำยืนยันจากหน่วยงานรัฐ 3-4 หน่วยก็คือกรมพก.กรุงเทพมหานครกรณีกรุงเทพนะครับหลักประกันสุขภาพแล้วก็โรงพยาบาลต้นทางเนี่ยนะครับหรือว่าโรงเรียนที่จะมาช่วยเนี่ยทุกคนพร้อมหมดองค์กรคนพิการก็มีหน้าที่ประสานคนพิการแล้วก็สนับสนุนในเรื่องที่ภาครัฐจัดไม่ได้
อืม ครับก็เท่ากับตอนนี้สรุปก็คือว่าใน7ประเภทคนพิการตอนนี้เรามีศูนย์พักคอยให้ครบแล้วแล้วก็จะแบ่งตามประเภทด้วย
ใช่แต่เฉพาะในกรุงเทพปริมณฑลนะแต่ต่างจังหวัดเนี่ยยังไม่ได้ทำ
อย่าง ครับอย่างคือในกรณีของ APCD นะเนี่ยผมเคยไปเยี่ยมชมสถานที่เขานะคือโอเคเลยอ่ะเหมือนโรงแรมเลยมีห้องน้ำสำหรับคนพิการที่ทางด้านการเคลื่อนไหวฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นการร่วมมือระหว่างหลายหน่วยงาน
อ่า ใช่ถูก โอ้หลายหน่วยงานมากเลยครับหลายหน่วยงานมากเลย
ใช่ไหมครับ ครับมีหน่วยงานอะไรบ้างครับตอนนี้ที่เข้ามาร่วมมือในเรื่องนี้
ที่ต้องให้เครดิตเลยนะก็คือกรุงเทพมหานคร กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ครับ
แล้วก็โรงพยาบาลอย่างราชานุกูลรามาธิบดี นะฮะแล้วก็องค์กรคนพิการเช่นสมาคมแห่งชาติทั้งหลายเนี่ยแล้วก็มูลนิธิที่สนับสนุนเช่นมูลนิธิช่วยคนตาบอดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็ยังมีหน่วยอื่นๆอีกหลายหน่วยที่ต่อไปจะต้องเข้ามาช่วยเช่นกลุ่มจิตอาสาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆเหล่านี้ด้วยนะที่เข้ามาร่วมมือกันทีนี้ฮะความแตกต่างระหว่างศูนย์พักคอยของเฉพาะสำหรับคนพิการกับคนทั่วไปเนี่ยมันมีความแตกต่างที่แบบ
ครับ
เด่นๆเลยเนี่ยมันมีในเรื่องอะไรบ้างฮะ
อ๋อ ที่ชัดเจนมากๆนะก็คือ ระบบการจัดการนะเรื่องสถานที่ ถ้าเป็นคนพิการที่ทางสภาพร่างกายเนี่ยเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายเนี่ยเรื่องห้องน้ำนี่แน่นอนเรื่องการวางเตียงนะเตียงตอนนี้เราได้เตียงกระดาษของ
ครับ
SCG มาต้องขอบคุณ SCG ด้วยนะครับมันต้องแข็งแรงอ่ะทีเนี้ยพอไม่ได้เนี่ยมันอาจจะต้องเสริมหรือเปล่านะซึ่งเขามีประสบการณ์ทำที่บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรแล้วนะครับเขาก็พร้อมที่จะมา support ให้เราอันนี้คือสิ่งหลักๆเลยอันนี้คือในเรื่องของกายภาพนะครับอันที่สองเนี่ยจะต้องมี บุคลากรทางการแพทย์ ที่เข้าใจประเภทของความพิการนั้นๆซึ่งคุณหมอเนี่ย เขาก็บอกว่าบางประเภทพิการเนี่ยเขาไม่เคยคุ้นเคยถ้าเป็นหมอทั่วไปเพราะฉะนั้นพอเราได้สถาบันโดยเฉพาะทางมาเนี่ยคุณหมอพยาบาลจะเข้าใจเช่นผู้บกพร่องทางจิตเนี่ยเกิดอยู่ๆแล้วเกิดมีความเครียดเนี่ยมันจะต้องใช้กิจกรรมอะไรไม่ใช่ไปนอนพักคอยเฉยๆนะคุณหมอบอกต้องมีสันทนาการด้วยนะแล้วทำไงถึงจะปลอดภัยมันก็จะต้องมีห้องหนึ่งเลยสำหรับเอาไว้รีแลกซ์แล้วก็มี
อืม ครับ
consult นะอาจจะทางใกล้ทางไกลมีกิจกรรมแต่คนก็ไปทำต้องใส่ชุด
อืมอืม
PPE หมดเลยนะ
ครับ
ป้องกันตัวเองอย่างเงี้ยนี่คือความแตกต่างจากคนทั่วไปถ้าเป็นของคนทั่วไปเนี่ย
อืม คือความละเอียดอ่อนมันเยอะกว่าเนาะอืม
โอ้เยอะฮะของคนทั่วไปก็ยังโทรศัพท์คุยกับญาติพี่น้องนะ
ครับ
ของเราบางทีไม่มีญาติอะ ทำไงอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องมีผู้ช่วยมีผู้ดูแลเป็นกรณีเฉพาะถ้าเขาอยู่บ้านเนี่ยเขายิ่งไปใหญ่เลยเพราะว่าตัวคนเดียวอะ
อืม
แล้วบางคนครอบครัวไปกักตัวแล้วอะพออยู่คนเดียวมองก็ไม่เห็นนะสื่อสารกับใครก็ไม่ได้ยิ่งกลุ่มที่ติด บ้านติดเตียงนะหรือว่าเคลื่อนไหวลำบากก็เป็นปัญหาหรือว่าปัญหาอารมณ์สื่อสารพฤติกรรมเหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นในศูนย์พักคอยเนี่ย
ครับครับ อืม
ก็จะช่วยได้แต่เราจะรับเฉพาะกลุ่มที่ติดเชื้อโควิดผลบวกสีเขียว เพราะถ้าเกินสีเขียวเนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วต้องไปอยู่โรงพยาบาล
ครับ
อันนี้เป็นมาตรฐานทั่วไปของการแพทย์
อย่างนี้ก็ต้องเป็นถือว่า ยังมีช่องโหว่อยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าสมมติในกรณีสีเขียวเนี่ยมาอยู่ที่ศูนย์พักคอยได้แต่ถ้าคนที่เขาติดมาจากบ้านเนี่ยตัวเองคนพิการอยู่ในระดับสีเหลืองแล้วแต่ว่าจะไปโรงพยาบาลก็ไปไม่ได้
ครับ นี่แหละคือจุดที่จำเป็นต้องมีศูนย์พักคอยเพราะอย่างนี้ครับพอระบบบ้านเราสุขภาพเนี่ยถ้าไม่เริ่มต้นจากคุณหมอหรือจากโรงพยาบาลเนี่ยเราไปต่อไม่ได้นะ
อืม
แต่ถ้าคุณมาอยู่ HI กักตัวที่บ้านลงทะเบียนกับสปสช.ถ้าคุณเป็นสีเหลืองเมื่อไหร่เนี่ยเขามารับตัวคุณทันที
อืม
แต่ถ้าเป็นคนพิการแล้วไปอยู่ศูนย์พักคอยก็เหมือนกันถ้าอาการมันหนักขึ้น ไปเป็นสีเหลืองเขาก็จะส่งต่อคุณทันทีเพราะฉะนั้นระบบเตียงเนี่ยมันจะเข้ามาเติมทันทีแล้วก็ส่วนจะได้ ตามลำดับคิวยังไงก็ขึ้นอยู่การจัดสรรของเขาซึ่ง
ครับครับ
โอกาสมันดีกว่าที่เราไปหาเองซึ่งหาเองไม่มีทางเลยครับ
ครับอืม
อันนี้คือจุดเด่น เราถึงตัดสินใจว่า ต้องทำ Home Isolation พักกักตัวที่บ้านกับต้องทำศูนย์พักคอยคนพิการไม่งั้นส่งต่อไม่ออกนะครับ
อืมอืมอืมเพื่อเป็นการคัดกรองด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วบุคลากรตอนนี้มันพอไหม
ถูกครับถูกครับ ทุกคนบอกว่าไม่พอนะแต่ว่าอย่างนี้ฮะถ้าไปอยู่ในศูนย์พักคอยเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้คือชุดยาทั้งเซ็ต
อืม
นะยามาตรฐานที่เขารับประทานนะรักษาโรคโควิดนี่แหละก็อย่างฟาริที่ลาเวียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟ้าทลายโจรเนี่ยเท่าที่ผมประสบการณ์ที่ผ่านมานี่เราเจอเคสเยอะนะจากสภาคนพิการจากสมาคมต่างๆแล้วก็ประสานให้ไปรับบริการเนี่ยคนที่ได้รับยาเนี่ยโอกาสที่จะหายกลับมาเป็นปกติเนี่ยเร็วมากถ้าเกิดได้รับยาเร็วเพราะนั้นเราก็หวังว่าศูนย์พักคอยเนี่ยจะช่วยให้คนพิการเนี่ยได้รับยาโดยเร็วแล้วก็ได้ฟื้นตัวกลับมาเราไม่อยากให้ป่วยหนักขึ้น
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดถึงจำเป็นต้องมีเรื่องนี้ครับ
อืมอืม
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงพอดีนะครับ รักเมืองไทยยังคงมีเรื่องราวดีๆที่มานำเสนอที่นี่อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ผมและทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ